ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เนก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดค่ะ กาแฟเย็นนะคะ ที่เป็นสูตร สิบหก ออนค่ะแต่ว่า สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดค่ะ กาแฟเย็นนะคะ ที่เป็นสูตร สิบหก ออนค่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เพิ่มความพิเศษเพราะว่าหลายๆท่านนะคะจะถามเข้ามากันเยอะมากว่าต้นทุนต่อแก้วของกาแฟที่เราชงเนี่ยค่ะ มีต้นทุนแก้วละเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปคิดราคาขายของแต่ละท่านได้นะคะ ทีนี้วันนี้พี่เนก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูกาแฟเย็นนะคะ กาแฟสดแก้ว สิบหก ออนซ์เนี่ยค่ะ กัน ห้า เมนูเลยนะคะ ที่เป็นพื้นฐานเมนูทั่วๆไปอะค่ะ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าเย็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแต่ละต้นทุนเนี่ย คือแต่ละแก้วเนี่ยค่ะ มีต้นทุนของวัตถุดิบเท่าไหร่ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าวันนี้พี่เน่มาทำคลิปเนี่ยค่ะ คือเป็นการแชร์เฉพาะต้นทุนของวัตถุดิบนะคะ ที่ไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าพนักงานอะไรพวกนี้นะคะ ก็ไปลองบวกกันเอาเอง เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะมีต้นทุนในส่วนของเอ่อพวกค่าเช่าค่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เท่ากันนะคะ ร้านเล็กร้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าพี่เน่จะบอกเป็นต้นทุนของวัตถุดิบแล้วกันเนาะโอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาใช้กาแฟเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มเบอร์สี่ในการทำกาแฟสำหรับสูตร สิบหก ออนค่ะ แล้วก็นมผสมนะคะ พี่เน่จะมีนมผสมที่ใช้ค่ะสำหรับนมผสมนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่พี่เน่ใช้เป็นตัวนมข้นหวาน สอง กระป๋อง บวกด้วยนมข้นจืด หนึ่ง กระป๋องนะคะ มาผสมใส่กันเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีนมสดมีน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาบอกต้นทุนแต่ละแก้วให้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะกันที่สูตรแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ เรามาทำกาแฟกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวแก้วแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่เน่จะชั่งกาแฟให้ดูนะคะ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่เน่ใช้กาแฟกี่กรัมนะคะ เดี๋ยวจะมาชั่งกาแฟให้ดูค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากแทนะคะ ด้ามชงก่อนนะ เวลาที่เราจะชั่งกาแฟค่ะ อ่า ตอนนี้พี่เน่ก็จัดการเคลียร์เป็นศูนย์นะคะ พี่เน่ใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสี่ กรัม หรือว่าประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรัมนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็โดยส่วนมากแล้วอะค่ะ ผงกาแฟเราก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะ สำหรับเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ พี่เน่ใช้กาแฟสองช็อตนะคะ เมื่อกี้นี้ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรัมเนาะ แล้วก็มาดึงน้ำกาแฟค่ะออกมาที่ สี่ ออนนะคะนมผสมค่ะ เราจะใส่ที่ หนึ่ง ออนครึ่งนะคะ ก็คือถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใส่เป็นนมผสมเอาไว้ก็เป็นนมข้นหวาน หนึ่ง ออน แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนนะคะ ใส่ลงมาในแก้วรอไว้ก่อนเลยได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่เน่จะเอากาแฟใส่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นการรีรันเมนูสูตรแต่ละสูตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับกาแฟนะคะพี่เน่จะคิดอยู่ที่ราคาของกาแฟ ห้า กิโลกรัมขึ้นไปของ Oriental Coffee นะคะก็คือกิโลละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะพออยู่ในปริมาณที่ สิบเก้า กรัมโดยประมาณเนี่ยค่ะคือพี่เน่จะตีให้อยู่ที่ สิบ บาทนะคะแล้วก็นมผสมค่ะหนึ่งออนครึ่งนะคะก็คือ สาม บาทค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ สิบสาม บาทนะคะ ใส่น้ำแข็งมาเต็มแก้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคนให้น้ำกาแฟเย็นเข้ากับน้ำแข็งก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วก็ปิดฝาขายได้ค่ะ อ่ะเรียบร้อยค่ะแก้วแรกนะคะเอสเพรสโซ่เย็นค่ะเอสเพรสโซ่เย็นนะคะอีกทีหนึ่งค่ะกาแฟอยู่ที่สิบ บาทค่ะนมผสมสามบาทนะคะแล้วก็น้ำแข็งบวกแก้วรวมกันพี่เน่ขอคิดอยู่ที่ห้าบาทนะคะเพราะฉะนั้นแก้วนี้เอสเพรสโซ่เย็นต้นทุนของเราอยู่ที่สิบแปดบาทค่ะเมนูต่อไปนะคะอเมริกาโน่เย็นค่ะใส่กาแฟสองช็อตเท่าเดิมค่ะสิบบาทค่ะ อเมริกาโน่เย็นค่ะพี่เน่จะใช้กาแฟสองช็อตนะคะแล้วก็ดึงน้ำกาแฟที่สามออนซ์ค่ะเสร็จแล้วค่ะถ้าหากว่าเป็นอเมริกาโน่ที่ไม่หวานเลยนะคะเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะจนถึงหกออนซ์นะคะแต่ว่าถ้าหากสำหรับคนที่อยากจะได้อเมริกาโน่หวานเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็เพิ่มน้ำเชื่อมเข้าไปนะคะอันนี้ถ้าไม่หวานเลยค่ะพี่เน่เติมน้ำเปล่านะคะไปถึงหกออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเอาน้ำแข็งมาเต็มแก้วค่ะแล้วก็เทกาแฟลงไปได้เลยนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับอเมริกาโน่เย็นนะคะกาแฟสองช็อตค่ะก็พี่เน่คิดไปเท่าเดิมนะคะอยู่ที่สิบบาทค่ะแล้วก็จะมีแค่น้ำแข็งแล้วก็น้ำแล้วก็แก้วนะคะแสดงว่าแก้วนี้ต้นทุนของเราก็คืออยู่ที่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าถ้าหากสำหรับคนที่ลูกค้าอยากจะได้หวานค่ะเราก็จะต้องเพิ่มมาเป็นน้ำเชื่อมนะคะก็ส่วนมากพี่เน่ก็จะใช้น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะมิตรผลเนี่ยพี่เน่คิดไปเลยนะคะว่าหนึ่งออนซ์หรือว่าสามสิบมิลลิลิตรค่ะเอาเลขกลมๆว่าอยู่ที่หนึ่งบาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้าใส่หวานปกติเราใส่น้ำเชื่อมเป็นหนึ่งออนซ์ก็เพิ่มต้นทุนกันไปอีกหนึ่งบาทนะคะเป็นสิบหกบาทค่ะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าลูกค้าหวานมากหวานน้อยก็ลองเพิ่มต้นทุนกันดูนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับอเมริกาโน่ไม่หวานเลยสิบห้าบาทนะคะ เมนูต่อไปค่ะพี่เน่ก็จะทำเป็นคาปูชิโน่นะคะสำหรับคาปูชิโน่เย็นค่ะเราก็จะต้องมีการทำฟองนมเนาะเราก็เตรียมเหยือกมาเลยนะคะเหยือกปั๊มฟองนมค่ะเสร็จแล้วพี่เน่ก็จะเทนมลงไปนะคะเทนมลงไปที่ประมาณครึ่งเหยือกนะคะอ่า แล้วเราก็ปั๊มค่ะ ปั๊มแป๊บเดียวนะคะนมขึ้นฟูแล้วค่ะแล้วเราก็ไปแช่เย็นเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะไปทำกาแฟค่ะสองช็อตนะคะแล้วก็พี่เน่จะดึงน้ำกาแฟของคาปูชิโน่เย็นออกมาที่สามออนซ์ค่ะ คาปูชิโน่ค่ะน้ำกาแฟสามออนซ์นะคะกาแฟสองช็อตน้ำกาแฟสามออนซ์ก็ตีให้ว่าสิบบาทนะคะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่จะมาใส่นมผสมนะคะนมผสมก็คือเราจะใส่ที่หนึ่งออนซ์ครึ่งค่ะนมข้นหวานหนึ่งออนซ์นมข้นจืดครึ่งออนซ์นะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะถ้าหากว่าใครหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสกันเอาเนาะเสร็จแล้วนะคะเราเอากาแฟสามออนซ์ค่ะเทตามลงมาเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะไม่ต้องเต็มแก้วปิดนะ ทีนี้นะคะพอเราใส่น้ำแข็งลงมาเรียบร้อยค่ะเราก็มาตักฟองนมใส่ได้เลยนะคะฟองนมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะเห็นไหมคะก็จะได้เป็นฟองเนียนๆแบบนี้เลยค่ะก็ตักลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ แต่เราจะเห็นว่าก็ยังมีนมเหลืออยู่เยอะเลยนะคะทีนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาคิดต้นทุนของคาปูชิโน่แล้วค่ะก็คือกาแฟเนี่ยสองช็อตนะคะพี่เน่ก็คิดเป็นสิบบาทเหมือนเดิมค่ะแล้วก็นมผสมนะคะหนึ่งออนครึ่งค่ะก็สามบาทนะคะฟองนมค่ะพี่เน่ขออนุญาตคิดอยู่ที่สองบาทก็พอนะคะจริงๆแล้วไม่น่าจะถึงอะค่ะแต่ว่าคิดไปสองบาทนะคะแล้วก็น้ำแข็งกับแก้วนะคะก็ตีรวมๆว่าห้าบาทค่ะเพราะฉะนั้นแก้วนี้นะคะสิบบาทบวกสามบาทบวกสองบาทบวกห้าบาทยี่สิบบาทค่ะคาปูชิโน่เย็นนะคะก็ต้นทุนยี่สิบบาทนะคะ ทีนี้เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นลาเต้เย็นนะคะสำหรับลาเต้เย็นค่ะพี่เน่ก็จะทำกาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจะใช้น้ำกาแฟออกมาสองออนนะคะ สำหรับลาเต้เย็นนะคะน้ำกาแฟสองช็อตสองออนออกมาเรียบร้อยค่ะพี่เน่ก็จะเริ่มต้นทำนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบสูตรแบบหวานปกตินะคะก็คือเราจะใส่นมผสมค่ะมาที่หนึ่งออนครึ่งก็คือสามบาทนะคะ มาดูนะคะสามบาทค่ะก็สำหรับเมนูลาเต้นะคะพี่เน่ก็จะใส่นมสดนะคะลงมาค่ะเพื่อให้ได้กาแฟนุ่มๆนะคะลาเต้ก็คือกาแฟนุ่มนะคะสำหรับเมนูลาเต้แก้วสิบหกออนค่ะเราจะใส่นมสดกันลงมาที่สองออนครึ่งนะคะหรือว่าเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะพี่เน่ก็คิดเป็นตัวเลขกลมๆอยู่ที่สี่บาทนะคะอ่าสี่บาทสองออนครึ่งนี่นะคะเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะใส่ลงมาสี่บาท เสร็จแล้วค่ะเราก็ตามด้วยกาแฟสิบบาทนะคะสองช็อตสองออนค่ะ รวมแล้วแก้วนี้นะคะสามบาทบวกสี่บาทบวกสิบบาทนะคะก็สิบเจ็ดบาทเข้าไปแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะปิดฝาค่ะขายให้ลูกค้าได้แล้วค่ะแก้วนี้นะคะก็คือเมื่อกี้สิบเจ็ดบาทบวกน้ำแข็งบวกแก้วพี่เน่ให้ไปห้าบาทนะคะรวมแล้วแก้วนี้ลาเต้ก็ต้นทุนอยู่ที่ยี่สิบสองบาทค่ะอ่าต่อไปนะคะก็จะต้องเป็นมอคค่าเย็นแล้วนะคะสำหรับมอคค่าเย็นเราก็จะต้องมาเตรียมทำโกโก้ผสมกันก่อนค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาคิดราคาของโกโก้ผสมให้ด้วยนะคะน้ำร้อนสี่ออนค่ะแล้วพี่เน่จะมาทำโกโก้ผสมโดยใช้ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee นะคะที่ประมาณสิบสองกรัมค่ะหรือว่าหนึ่งช้อนตวงพูนๆแบบนี้นะคะประมาณสิบสองกรัมนะคะแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะสำหรับผงโกโก้สิบสองกรัมนะคะก็คิดเป็นเลขกลมๆอยู่ที่เจ็ดบาทนะคะคนโกโก้ละลายค่ะพี่เน่จะเทนมผสมใส่ค่ะ นมผสมสำหรับเมนูโกโก้ผสมหรือโกโก้เย็นนะคะเราจะใส่ไปที่สองออนก็คือสี่บาทนะคะก็คือนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะเมื่อกี้นี้หนึ่งออนครึ่งนะคะตอนนี้ครึ่งออนค่ะ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ รวมเป็น หกสิบมิลลิลิตร สองออนซ์นะคะ ต้นทุนของนมผสม สอง ออนซ์ก็คือ สี่ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับโกโก้ผสมสูตรนี้เนี่ยค่ะ ต้นทุนของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้น้ำโกโก้มาอยู่ที่ประมาณ หก ออนซ์ค่ะ นั่นหมายความว่า หนึ่ง ออนซ์พี่เน่ตีเป็นกลมๆให้ว่า สอง บาทละกันนะคะ อ่า เอาเอาเป็นแบบเลขกลมๆกันเนาะเดี๋ยวเรามาทำเมนูมอคค่ากันค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ไปทำกาแฟก่อนนะคะ ก็กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ สำหรับเมนูมอคค่านะคะ กาแฟสองช็อตค่ะ พี่เน่ดึงน้ำกาแฟมาสามออนซ์นะคะ ก็ต้นทุนของกาแฟสองช็อตนะคะ คิดกลมๆที่ สิบ บาทนะคะ มาทำเมนูมอคค่ากันค่ะ พี่เน่จะใส่โกโก้ผสมค่ะ ลงมาที่หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะหนึ่งออนซ์ครึ่งก็คือถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็สามบาทนะคะ นี่นะคะหนึ่งออนซ์ครึ่งค่ะ เทลงไป อันนี้จะเป็นสูตรแบบหวานปกตินะคะ เราก็เลยจะเพิ่มนมผสมค่ะ ลงมาอีกครึ่งออนซ์นะคะ ครึ่งออนซ์ก็คือหนึ่งบาทค่ะ นี่นะคะ ครึ่งออนซ์หนึ่งบาท แต่ว่าถ้าใครอยากหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มลดกันที่นมผสมได้นะคะสามบาทบวกหนึ่งบาทสี่บาทแล้วนะคะ มามาเทกาแฟใส่กันอีกที่สิบบาทค่ะ สิบสี่บาทแล้วนะคะ เติมน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำแข็งเต็มแก้วอีกทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอานมสดนะคะ มาเท top หน้าค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ โกโก้ผสม นมผสมอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะคะ น้ำแข็งบวกแก้วพี่เน่ให้ไปที่ ห้า บาทค่ะ เป็น สิบเก้า บาทนะคะ นมสด top หน้าค่ะ เอาให้แบบเหลือๆเลยนะคะ สอง บาทค่ะ เพราะฉะนั้นมอคค่าเย็นแก้วนี้ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ค่ะ ก็สำหรับ ห้า เมนูนี้นะคะ ก็มีเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ แล้วก็ลาเต้มอคค่าค่ะ พี่เน่ก็มาแชร์ให้ดูแล้วนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเราทำยังไงแล้วเราคิดต้นทุนยังไงค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นต้นทุนของวัตถุดิบนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าแต่ละแก้วที่เราจะขายเนี่ยค่ะ เราจะตั้งราคากันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ลองไปบวกค่าน้ำค่าไฟค่าแรง แล้วก็ค่าเช่านะคะ กับกำไรที่เราต้องการค่ะ ก็ลองไปบวกกันดูนะคะ ว่าเราจะขายกันแก้วละเท่าไหร่ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ อยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับ ห้า เมนูกาแฟสดพร้อมต้นทุนค่ะ มาตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปตั้งราคาขายกันได้เลยค่ะ ขอให้ขายดีกันทุกร้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กินเลยละกัน ห้าแก้วกินไงวะเนี่ย เข้มอร่อย จริงๆเอสเปรสโซ่อร่อยมาก
อืมไม่น่าจะได้
อืม อร่อยอ่ะ จะชิมทุกแก้วเลยใช่ไหมโอ้ยอร่อยอร่อยจริง พอเลยกาแฟวันนี้ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เนก็จะมาแชร์เป็นเมนูกาแฟสดอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ากาแฟสดวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะมา สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์เป็นเมนูกาแฟสดอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ากาแฟสดวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะมาอัปเดตสูตรกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมาบอกต้นทุนกันด้วยนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละแก้วแต่ละเมนูเนี่ยค่ะมีต้นทุนของกาแฟกับวัตถุดิบเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็จากที่พี่เน่ทำคลิปสูตร สิบหก ออนเมนูเย็นไปเนี่ยก็หลายๆคนก็จะขอเข้ามาว่าอยากได้ต้นทุนของกาแฟปั่นด้วยนะคะพี่เน่เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นสูตร สิบหก ออนกาแฟปั่นกันค่ะสำหรับเมนูกาแฟปั่นนะคะก็พี่เน่ก็ยังใช้กาแฟอยู่เป็นตัวเดิมค่ะก็คือเป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะก็คือเป็นกาแฟเบอร์สี่ตัวนี้ Italian Roast นะคะของ Oriental Coffee นี่แหละค่ะปกติแล้วกาแฟเย็นเราใช้สองช็อตกาแฟปั่นเราก็ใช้สองช็อตเหมือนเดิมนะคะก็คือเราใส่กาแฟกันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะสำหรับสูตรกาแฟของ Oriental เนี่ยค่ะกาแฟของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราคิดกันในราคาส่งที่ห้ากิโลขึ้นไปนะคะกิโลละหกร้อยบาทค่ะเมื่อตอนคลิป สิบหก ออนพี่เน่พูดราคาผิดไปนิดนึงนะคะอันนั้นเป็นราคาเก่าค่ะก็ตอนนี้เนี่ยคือราคาอยู่ที่กิโลละหกร้อยบาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราใช้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมค่ะกาแฟเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง บาทนะคะค่ากาแฟค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพอเราทำเป็นเมนูกาแฟปั่นเนี่ยเราใช้แต่ละสูตรเนี่ยใส่อะไรลงไปบ้างเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่อเมริกาโน่ก่อนเลยนะคะสำหรับอเมริกาโน่ปั่นค่ะก็เราจะใช้กาแฟกันสองช็อตนะคะสำหรับอเมริกาโน่ปั่นนะคะเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่สามออนซ์ค่ะถ้าหากว่าเราสังเกตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำเมนูปั่นนะคะเราก็จะลิงก์มาจากเมนูเย็นเลยนะคะสูตรนี่เรียกว่าเหมือนจะก๊อปกันมาเลยค่ะแต่มันจะมีต่างกันแค่เล็กน้อยนะคะทีนี้เวลาที่เราทำกาแฟปั่นนะคะพี่เน่อยากจะแนะนำนิดนึงค่ะให้เราหาถังหรือเหยือกนะคะที่ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแบบนี้ค่ะเราให้เราเอากาแฟค่ะลงมาแช่แบบนี้นะคะเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของกาแฟที่ออกมาเพราะว่าเวลาที่กาแฟออกมาร้อนๆนะคะแล้วก็เวลาที่เราปั่นใส่ปั่นลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนี่ยความร้อนของน้ำกาแฟเนี่ยก็จะไปทำให้น้ำแข็งเราละลายเร็วนะคะพี่เน่ก็เลยมีเทคนิคค่ะว่าให้เราเนี่ยหาเหยือกหรือหาโถอะไรนะคะใส่น้ำแข็งใส่น้ำไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เรียกว่าเป็นการน็อกกาแฟดีกว่านะคะ ให้เขาลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วค่ะอ่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าสำหรับคนทานไม่หวานเลยนะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะที่สี่ออนนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับเราจะทำเป็นแบบเมนูที่แบบหวานปกติของอเมริกาโน่ปั่นนะคะ พี่เน่จะใส่น้ำเชื่อมค่ะ ลงมาที่หนึ่งออนครึ่งนะคะอ่ะน้ำเชื่อมนะคะหนึ่งออนครึ่ง อันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะ น้ำเชื่อมหนึ่งออนครึ่งค่ะ ต้นทุนเนี่ยถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณสองบาทนะคะอ่าเนี่ยค่ะเราน็อกพักเดียวค่ะไม่ต้องนานแค่แบบให้ลดอุณหภูมิลง เสร็จแล้วนะคะ กาแฟค่ะอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเดี๋ยวพี่เน่จะใส่ลงมาที่สามออนนะคะอ่าใส่เลยนะคะ นี่ ก็เทลงมาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำแข็งได้นะคะกาแฟนะคะสิบบาทค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมหนึ่งออนครึ่งนะคะ พี่เนเตให้กลมๆก็อยู่ที่สองบาทค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ น้ำน้ำแข็งแก้วพี่เนคิดรวมๆแล้วกันนะคะ ว่าอยู่ที่ห้าบาทค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนของอเมริกาโน่ปั่นแก้วนี้นะคะ ก็คือ สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด บาทค่ะ เดี๋ยวเราปั่นเลยเนาะ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ โปรแกรมของการปั่นกับเครื่อง iMix ค่ะ อ่าได้มาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ปั่นนะคะ ต้นทุน สิบเจ็ด บาทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เทลงไปเลย ทีนี้พอความเป็นอเมริกาโน่ส่วนมากเขาก็จะมีแบบเป็นฟองๆนะคะ เราอาจจะต้องแบบปิดฝา อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเนาะ อเมริกาโน่ปั่นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นทุนแก้วนี้ สิบเจ็ด บาทนะคะเมนูต่อไปค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาทำเอสเปรสโซ่ปั่นบ้างนะคะ เอสเปรสโซ่ปั่นก็เหมือนเดิมค่ะ ไปทำกาแฟนะคะ ก็จะใช้กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟที่สี่ออนค่ะ เอสเปรสโซ่นะคะ น้ำกาแฟสี่ออนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เอามาน็อกไว้เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อความสะดวกนะคะ เราอาจจะเตรียมถ้วยตวงมาอีกใบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนผสมรอไว้นะคะ นมผสมนะคะ เราจะใช้กันอยู่ที่สองออนครึ่งค่ะก็สองออนครึ่งนะคะ พี่เน่ก็เทลงมาใส่ถ้วยนี้ได้เลยค่ะ มาอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เตรียมรอไว้เลย เพราะว่าอีกถ้วยหนึ่งเราเอากาแฟค่ะ ไปน็อกน้ำแข็งอยู่เนาะ ให้อุณหภูมิเขาลดลงนะคะ นมผสมสองออนครึ่งเนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่ห้าบาทนะคะ แล้วก็กาแฟของเราค่ะ จะอยู่ที่สิบบาทนะคะ สองช็อตค่ะ ใส่ลงมานะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่โถได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเท่ากับว่าต้นทุนในแก้วเราสิบห้าบาทนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใส่น้ำแข็งลงได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่เน่จะบอกว่าถ้าสำหรับร้านไหนที่มีผงปั่นค่ะ ผงปั่นเนี่ยเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนตวงนะคะ ซึ่งเราชั่งกันมาแล้วอยู่ที่ประมาณห้ากรัมค่ะ ผงปั่นห้ากรัมเนี่ยพี่เน่ก็คิดแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณสองบาทห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราให้สามบาทแบบเต็มๆไปเลยเนาะ อ่ะ ผงปั่นนะคะสามบาทค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นสิบแปดบาทเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งกับแก้วค่ะไปอีกห้าบาทนะคะรวมแล้วนะคะต้นทุนของสูตรเอสเปรสโซ่ปั่นค่ะก็จะอยู่กันที่ประมาณยี่สิบสามบาท อ่าเรียบร้อยค่ะถ้าหากว่าร้านไหนที่ไม่ได้ใส่ผงปั่นนะคะตัดราคาผงปั่นออกสามบาทค่ะก็เหลือยี่สิบบาทนะคะอ่านี่พี่เน่คิดเป็นราคารวมผงปั่นไปด้วยเลยเนาะของดาวินชีเพราะว่าพอเวลาที่เราใส่อะค่ะมันก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยคือเนื้อเนียนแล้วก็ช่วยดันรสชาติให้แบบเด่นขึ้นนะคะรสชาติกาแฟแบบเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะอ่าเรียบร้อยค่ะเอสเปรสโซ่ปั่นค่ะยี่สิบสามบาทนะคะถ้าไม่ใส่ผงปั่นก็ยี่สิบบาทค่ะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูคาปูชิโน่ปั่นกันบ้างค่ะเหมือนเดิมค่ะคาปูชิโน่ปั่นกาแฟสองช็อตนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เน่จะดึงน้ำกาแฟสามออนซ์ค่ะคาปูชิโน่ปั่นนะคะน้ำกาแฟสามออนซ์ค่ะอ่ะ แช่เหมือนเดิมเลยนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำส่วนผสมอีกแก้วหนึ่งนะคะส่วนผสมของคาปูชิโน่ปั่นหวานปกตินะคะพี่เน่จะใส่นมผสมที่สองออนซ์ครึ่งค่ะสองออนซ์ครึ่งคือห้าบาทนะคะนี่นะคะหนึ่งออนซ์ครึ่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งออนซ์ห้าบาทนะคะ เสร็จแล้วค่ะนมสดรสจืดหนึ่งออนซ์ค่ะสามสิบมิลลิลิตร นะคะนมสดรสจืดสามสิบมิลลิลิตรพี่เน่ให้จริงๆมันประมาณบาทห้าสิบนะคะพี่เน่ก็ให้ไปสองบาทเลยก็ได้นะคะอ่ะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็เอากาแฟมาใส่ค่ะสิบบาทเป็นสิบเจ็ดบาทนะคะอ่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะสูตรคาปูชิโน่เราต้องการให้มีความแบบเข้มมันกลมกล่อมแบบนี้นะคะเราก็เลยเติมนมสดลงไปนิดนึงแทนฟองนมค่ะอ่ะพอเรียบร้อยแล้วเราก็มาเท ใส่ได้เลยแล้วก็ผงปั่นนะคะถ้าหากว่าร้านไหนมีก็เพิ่มไปอีกสามบาทค่ะร้านไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ ไม่ต้องเพิ่มนะคะอ่ะเพิ่มไปอีกสามบาทน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะเท่ากับว่าตอนนี้คาปูชิโน่ปั่นของเรานะคะรวมแล้วนะคะก็คือกาแฟสิบบาทค่ะนมผสมห้าบาทแล้วก็นมสดสองบาทนะคะผงปั่นอีกสามบาทน้ำแข็งรวมแก้วห้าบาทค่ะทั้งหมดยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราแบบว่าเอาทำให้อุณหภูมิของกาแฟเย็นลงก่อนนะคะน้ำเราน้ำกาแฟปั่นเราอะค่ะก็คือจะไม่ได้รู้สึกว่าเหลวเป็นน้ำมากเกินไปนะคะ ปิดฝาค่ะอันนี้เราได้แล้วนะคะคาปูชิโน่ปั่นค่ะเมนูต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเป็นลาเต้ปั่นกันนะคะสำหรับลาเต้ค่ะก็กาแฟสองช็อตเหมือนกันค่ะแล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟมาสองออนซ์นะคะลาเต้ค่ะน้ำกาแฟสองออนซ์นะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราจะเอามาใส่น้ำแข็ง นะคะแช่เพื่อลดอุณหภูมิค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของส่วนผสมนะคะพี่เน่จะใส่นมผสมค่ะมาที่สองออนครึ่งนะคะก็อันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะถ้าหากว่าใครอยากจะหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มลดเอาเนาะอ่าเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะใส่นมสดลงมาที่สองออนนะคะสองออน นี่นะคะนี่สองออน ใส่ลงมาแล้วก็กาแฟค่ะนี่นะคะเราก็ใส่ลงมา คนให้เข้ากันนะคะ สำหรับแก้วนี้นะคะลาเต้ค่ะกาแฟสิบบาทนะคะนมผสมสองออนครึ่งห้าบาทค่ะแล้วก็นมสดสองออนนะคะพี่เน่ก็ให้กลมๆอยู่ที่สี่บาทค่ะก็เป็นสิบเก้าบาทนะคะก็ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใส่ผงปั่นนะคะก็คืออันนี้น้ำแข็งบวกแก้วไปอีกห้าบาทนะคะก็แก้วนี้ต้นทุนอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่ผงปั่นลงไปด้วยนะคะเพิ่มไปอีกสามบาทค่ะเป็นยี่สิบเจ็ดบาทนะคะผงปั่นของดาวินชีค่ะใส่ลงไปน้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ ปั่นยี่สิบห้าวินาทีค่ะ ลาเต้ปั่นนะคะเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับลาเต้ปั่นสิบหกออนนะคะเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นมอคค่าปั่นกันนะคะสำหรับเมนูมอคค่าปั่นนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมีโกโก้ผสมนะคะซึ่งพี่เน่ก็มีโกโก้ผสมที่เราเตรียมเอาไว้กันอยู่แล้วเนาะก็สำหรับสูตรโกโก้ผสมนะคะไปดูได้จากคลิปสิบหกออนนะคะพี่เน่มีการคิดแล้วก็คำนวณต้นทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันก่อนนะคะมอคค่าปั่นก็กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟกันสามออนนะคะน้ำกาแฟสามออนค่ะเหมือนเดิมค่ะแช่น้ำแข็งไว้นะคะลดอุณหภูมิเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมค่ะแก้วผสมนะคะพี่น่าจะใส่โกโก้ผสมค่ะลงมาที่หนึ่งออนครึ่งนะคะเมนูปั่นเนาะอ่าหนึ่งออนครึ่งนะคะก็ถ้าดูจากต้นทุนที่เราคิดกันนอนเก้าสิบหกออนค่ะหนึ่งออนครึ่งนี่ก็คือสามบาทนะคะใส่ไป แล้วก็นมผสมค่ะเราจะใส่นมผสมกันที่หนึ่งออนครึ่งนะคะก็อีกสามบาทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กาแฟค่ะกาแฟสองช็อตนะคะสิบบาทค่ะก็เป็นสิบหกบาทแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านที่ไม่ใส่ผงปั่นนะคะอันนี้สิบหกบาทแล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งค่ะพอรวมกับค่าแก้วด้วยพี่เน่คิดไปห้าบาทนะคะไม่ใส่ผงปั่นก็คือต้นทุนแก้วนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทค่ะน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าร้านที่ใส่ผงปั่นนะคะเราก็จะใส่ผงปั่นกันไปอีกหนึ่งช้อนค่ะนี่นะคะแล้วก็เพิ่มไปอีกสามบาทค่ะเป็นยี่สิบสี่บาทนะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะมอคค่าปั่นค่ะ เรียบร้อยค่ะกับ ห้า เมนูกาแฟปั่นนะคะ พี่เน่มาอัปเดตสูตรให้นะคะ พร้อมกับอบอกต้นทุนของกาแฟแต่ละแก้วให้ด้วยนะคะอ่าเห็นไหมคะว่าเมนูแต่ละแก้วค่ะ พอเวลาที่เรามาทำเป็นเมนูปั่นเห็นไหมคะว่าต้นทุนของเราเพิ่มขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราคิดเมนูกาแฟเย็นนะคะพอมาเป็นเมนูกาแฟปั่นเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะ ควรจะบวกต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกสักอย่างน้อยสักห้าบาทนะคะห้าบาทสิบบาทแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละร้านเลยนะคะ พี่เน่ก็มาแชร์ให้ค่ะว่าเนี่ยแหละค่ะก็เป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะ ที่เรามาอัปเดตกันค่ะ แล้วก็มาบอกต้นทุนให้ด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะหลังจากดูแล้วค่ะ ก็ไปลองปรับสูตรกันดูได้นะคะ หรือว่าไปลองปรับใช้กับที่ร้านได้ค่ะ ถ้าหากว่าใช้สูตรแบบนี้นะคะ ใช้วัตถุดิบเหมือนพี่เน่เนี่ยค่ะ ไปคิดราคาต้นทุนเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะต้นทุนราคานี้นะคะ เราก็คือจะเป็นแค่ค่าวัตถุดิบนะคะ ยังไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าพนักงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นต้นทุนที่วัตถุดิบที่เราใช้เลยค่ะ ถ้าหากว่าดูแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนนะคะ เมนูยังไงบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ห้า สูตรกาแฟปั่นค่ะ อัปเดตพร้อมบอกต้นทุนค่ะ ไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ปกติท้ายคลิปเราต้องชิมเนาะ ถ้างั้นเราก็ชิมด้วยละกัน อืม อร่อย คือแบบว่าอเมริกาโน่ชื่นใจมาก อืม เอสเปรสโซ่ก็เข้มค่ะ เข้ม หวานไม่มาก อืม คาปูก็กลมกล่อม อร่อยทุกแก้วเลยอ่ะ คนละรสชาติเลย อืม ลาเต้นุ่มๆนะคะ อุ๊ย อร่อยอ่ะ เหมือนแบบนมกาแฟปั่น อืม ทำไมถึงอร่อยทุกแก้วขนาดนี้เนี่ย ไปลองทำกันดูเลยค่ะ